เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับคันนี้เป็น Honda Accord ครับ สภาพสวยกริ๊บเลย เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการหารถสภาพดีไว้ใช้งานสักคันนะครับคันนี้ลองดูลองพิจารณาได้นะครับ เป็น Accord โฉมไฟท้าย 2 ก้อนครับปี 97 เครื่อง F22B นะครับเกียร์ออโต้ใช้น้ำมัน E85 ได้ครับ E20 ได้ ภายในสวยสะอาดนะครับ มีค้ำหน้าแต่งกรองปิเนียมวิทยุติดครบ ช่วงล่างยังดีครับ เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดัง โหลดจัดทรงมาหล่อๆนะครับ แต่พองามนะครับ ไม่ได้น่าเกลียดไม่ได้โหลดเตี้ยมากนะครับ ขี่ใช้งานได้นะครับ ขี่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะครับ ช่วงล่างยังดีนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าได้นะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับ ขับใช้งานได้ปกติ ไม่มีปัญหาการใช้งานครับ ภาษี 65 ครับธันวา 65 ยังไม่ขาดนะครับ สภาพสวยๆภายนอกภายในครับ ภายในเป็นเบาะหนังเกียร์ออโต้ เบาะไม่ขาดนะครับ หน้าต่างไฟฟ้า ระบบไฟติดครบนะครับ ไฟที่ส่องสว่างที่ประตูก็ยังติดใช้ได้นะครับ สนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของได้ครับ เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิมครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้นะครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ มีรถมาให้เลือกกันทุกวันนะครับ วันนี้ก็รีวิวดูภายในกันเรื่อยๆก่อนนะครับ ห้องโดยสารนะครับยาง ห้องเครื่องครับสวยๆมีค้ำหน้าด้วยครับ เครื่อง VTEC กองเปลือยครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับ ราคาเปิดมาที่ 59,000 บาทนะครับคันนี้ลืมแจ้งราคานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ